สวัสดีครับ สมาชิกพี่น้องชาว Garpor Variety นะครับ คลิปชี้เป้าวันนี้นะ ก็ จะมาแนะนำครับวิธีติดต่อเจ้าของรถนะ แต่ละคันนะ พอดีมีสมาชิกถามกันเข้ามาครับว่าช่องทางการติดต่อนี่สามารถ หาลิงก์ได้จากตรงไหนนะครับ บางคนก็ดูจากทางทีวีมันก็ไม่ขึ้น ตรงที่กดให้ดูนะ วันนี้ก็เลย จะมาทำคลิปสาธิตนะ ก่อนอื่นนี่คืออท่านผู้ชมต้องดูทางโทรศัพท์นะ ถ้าอยากจะเห็น ช่องทางการติดต่อนะครับ เพราะว่าทางทีวีถ้าเป็นสมาร์ททีวีเนี่ยมันจะไม่มี ปุ่มให้กดนะ ก็แนะนำให้ดูทางโทรศัพท์หรือว่า iPad คอมพิวเตอร์อะไรประมาณนี้จะง่ายกว่านะ ก็คลิกเข้าไปในคลิปครับที่ ที่ ท่านผู้ชมสนใจนะครับ คลิปไหนก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ซึ่งปกติผมก็จะเขียนไว้ที่ หัวคลิปอะท้ายคลิปก็มีนะ หลังๆนี้จะมีท้ายคลิปด้วยว่ารายละเอียดผู้ขายนี่ใต้คลิปนะ บางคนก็จะไม่ไม่ได้อ่าน อ่าก็เลยไม่ทราบว่ามันอยู่ข้างล่างคลิป ส่วนอ่าไอ้ตรงรายละเอียดเนี่ยก็ ทางมุมขวามือด้านล่างจะมีลูกศรชี้ลงนะเห็นไหมครับ เนี่ยตรงหลังคำบรรยายคลิปเนี่ย ก็จะมีลูกศรชี้ลงก็กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปไหมมันก็จะขึ้นรายละเอียด ต่างๆครับที่ผม บอกไว้ในคลิปนะว่าติดต่อเจ้าของรถผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปก็เนี่ยติดต่อผู้ขายครับลิงก์แรกเลยนะ ลิงก์ลิงก์แรกเลยครับกดเข้าไปครับ ปุ๊บ มันก็จะ เปิดช่องทางครับถามว่าเราจะเปิดช่องทางไหนปกติก็จะทางโครมนะ ซึ่ง ท่านผู้ชมก็ต้อง กดเข้าไปครับมันก็จะลิงก์เข้ามาใน Facebook ของเจ้าของรถเลยอะที่โพสต์ขายนะ เนี่ยอย่างเช่นคันนี้ก็จะมีรายละเอียดรถ มีรูป นะ ไว้ให้คุณก็สามารถ ติดต่อไปทาง Facebook เขาได้โดยตรงเลยครับนะไม่ต้องผ่านผมเห็นไหมอยากจะข้อความเข้าไปถามเลยก็ได้ก็คลิกเข้าไปครับหรือว่าจะดูรายละเอียดรถเบอร์โทรก็มีไว้ให้ไหมครับนะเบอร์โทรก็มีไว้ให้เรียบร้อย รูปนี่ก็คลิกเข้าไปดูได้ครับนะ นี่มีให้ครบครับ ก็ไม่ยากนะก็ไม่ยาก แต่ถ้า คลิกเข้ามาแล้วไม่ขึ้นแบบนี้นะครับก็แสดงว่า หนึ่ง คุณอาจจะยังไม่ได้ล็อกอิน อ่า Facebook ทาง Chrome นะทางเบราว์เซอร์ของ Chrome เนี่ย เราต้อง ต้องล็อกอินด้วย Facebook เพราะปกติมันจะเป็นแอปที่เราดูในโทรศัพท์อาจจะเป็นแอป Facebook ใช่ไหมบางครั้งเราก็ยังไม่เคยล็อกอินทาง เว็บเบราว์เซอร์ของ Chrome เราก็ต้องมาล็อกอินก่อน Facebook มันจะได้เข้า Facebook ได้นึกออกไหมครับ แล้วก็จะเห็น อันนี้คือกรณีแรกอาจจะยังไม่ได้ล็อกอินทาง ทาง Chrome นะ Facebook ล็อกอิน Facebook ทาง Chrome ก็ ก็ล็อกอินซะมันก็จะลิงก์เข้ามา แล้วอีกในกรณีหนึ่งก็คือเจ้าของรถเนี่ยขายรถไปแล้ว ลิงก์ที่ผู้ขายเนี่ย ได้โพสต์ไว้ในกลุ่มเนี่ย มันก็จะหายไปมันก็จะหารายละเอียดพวกนี้ไม่เจอเลย นึกออกไหมครับเหมือนเราขายของครับเหมือนของขายได้ไปแล้วใช่ไหมเราเราก็ไม่อยากอ่า รับโทรศัพท์อีกเพราะว่ามันรถมันขายไปแล้วไม่งั้นถ้าเราทิ้งลิงก์ไว้เนี่ยคนก็จะโทรมาเรื่อยๆเพราะว่าไม่ทราบว่าเราขายไปยังนะครับแต่บางคนนี่เขาก็ยังไม่ลบลิงก์ทิ้งเหมือน อ่าลงรายละเอียดไว้เพราะว่า เผื่อไว้เป็นเครดิตบางคนนี่เขาทำอาชีพขายรถ อ่าโดยเฉพาะอยู่แล้วเงี้ยก็จะได้มีประวัติว่าเขาเคยขายรถซื้อขายรถ มาก่อนนะเวลาลูกค้าหาข้อมูลก็ก็จะได้มาเจอครับว่าเจ้านี้ขายจริงนะครับนะไม่ใช่ว่า เป็นขาจรอะไรประมาณนี้ครับก็จะได้สะสมเครดิตไว้ด้วยครับ เขาก็จะเขียนอาจจะเขียนว่า รถคันนี้ขายแล้วอะไรประมาณนี้ไว้หัวคลิปหรือว่าถ้าลบลิงก์ไปเลยเนี่ยมันก็จะไม่มีเลยครับมันก็จะไม่มีพวกนี้เลยก็จะเป็นหน้าจอว่างเปล่าหรือว่าอาจจะขึ้นเป็นกลุ่มที่เขาเคยเอาไป โพสต์ไว้โพสต์ขายรถไว้ในกลุ่มอาจจะเป็นกลุ่มนั้นกลุ่มอย่างเช่นคันนี้กลุ่มอ่า Mighty X ซื้อขายเนี่ยมันก็อาจจะขึ้นเป็น อ่า ขึ้นเป็นชื่อกลุ่มเนี่ยกลุ่มให้คุณเข้าไปอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มสาธารณะนะครับที่ผมเอาเอามาโพสต์นะครับเพราะว่าจะได้เห็นได้ง่ายๆในกรณีที่ทุกคนล็อกอินอ่า Facebook เข้าไปแล้วนะก็จะได้เห็นเลยไม่ต้องเข้ากลุ่มอะไรประมาณนั้นครับสามารถติดต่อได้เลยแต่ถ้าอ่าเป็นกลุ่มปิดเนี่ยเราจะต้องเข้ากลุ่มเขาซะก่อนครับถึงจะเห็นรายละเอียดด้านในนะครับ อันนี้ก็ทำความเข้าใจกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ เข้ามาติดตามช่องผมใหม่ๆนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะติดตาม จะติดต่อเจ้าของรถยังไงนะครับอันนี้ก็ ก็ฝากไว้นะครับ สำหรับสมาชิกที่ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะครับ ก็แค่นี้ครับ โอเคนะสำหรับ คลิปนี้ก็ หวังว่าจะไม่งงนะแต่ถ้างงก็ไม่เป็นไรครับสอบถามเพิ่มเติมไว้ใต้คลิปได้ครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปย่อยๆให้อีกทีแล้วกันนะบางครั้งผมก็เข้าใจนะบางคนไม่ได้เล่น Facebook อย่างชำนาญครับก็เหมือนดูแค่ข่าวสารปกติทั่วไปครับก็บางคนก็จะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวมาแนะนำกันได้ครับไม่ว่ากันนะสำหรับสมาชิกที่ต้องการอยาก หาข้อมูลหรือว่าอยากจะ ตามรถที่ตัวเองอยากจะได้นะทางช่องทางของผมนะ ก็เดี๋ยว เจอก็จะเอามาลงให้เรื่อยๆครับแต่ว่าช่องทางการติดต่อก็จะประมาณนี้ครับผมจะไม่ได้ลงเบอร์ไว้ในคลิปนะครับ มันจะได้ไม่เป็นปัญหาระยะยาวครับไม่งั้นก็จะโทรกันอยู่นั่นนะครับนะเพราะว่ารถ บางคันขายไปแล้วเนี่ยแต่ก็ยังโทรอยู่นะก็เลยไม่ลงเบอร์ไว้นะครับแต่ว่าอ่าก็มีบางคนหงุดหงิดว่าทำไมไม่ลงไว้ในคลิปเลยนะครับก็ทำความเข้าใจกันด้วยนะครับมันเป็นปัญหาครับถ้าลงไว้ในในในคลิปเลยนะครับ แล้วก็รถหลายคันครับในในในช่องเรานี่มันมีรถหลายคันมากจะมาตามลบทีหลังนี่มันก็เสียเวลาไปเปล่าๆครับ ดูแบบนี้ดีกว่าครับนะถ้าคันไหนลิงก์เข้าไม่ได้ก็แสดงว่า เจ้าของขายไปแล้วนะครับ นี่ โอเคไม่ต้องเสียดายครับบางคนเสียดายไงก็อยากจะได้รถคันนี้จริงๆครับหาคันอื่นไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้ก็แบบพยายามจะตามหาเจ้าของนะแต่คือรถมันขายไปแล้วครับ มันก็ก็หมดสิทธิ์แล้วครับก็ต้องทำใจนะ ตามหาเบอร์มายังไงหาได้ก็โทรไปเขาก็ขายไปแล้วอยู่ดีแหละครับ ลองดูรถคันใหม่ๆนะครับ ลิงก์นี่เข้าได้ทุกลิงก์นะครับนะ ลองลองเช็คได้จาก คลิปใหม่ๆได้เลยครับนะเข้าไปดูครับถ้ารถยังไม่ได้ขายเนี่ยมันเข้าได้หมดนะครับนะ ก็ลองเช็ครายละเอียดที่ผมพูดไว้นะเรื่องล็อกอิน Facebook ของของ Chrome ก่อนนะแล้วก็ถ้า เขายังไม่ขายก็จะเจอถ้าเกิดขายแล้วมันก็จะไม่เจอนะแค่นี้ง่ายๆนะครับ ก็ยาวหน่อยนะคลิปนี้ หวังว่าคงจะพอเข้าใจกันบ้างนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ